ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาจอดเทียบนะครับ ADV หนึ่งห้าศูนย์ นะครับกับ PCX หนึ่งหกศูนย์ นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ดำด้านกับดำเงานะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาจอดเทียบ ราคาตารางการผ่อนให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ เป็นโฉม X นะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แต่ ADV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนสีนะครับโฉมเดิมแต่เปลี่ยนสีมานะครับ ราคาก็ปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ตัว PCX นะครับ เป็นโฉมใหม่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ นี่หลาย ๆ ท่านคงเห็นหลาย ๆ คลิปแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพูดคร่าว ๆ นะครับ ดูขนาดตัวรถนะครับ มิติตัวรถนะครับ ก็ถ้าไม่ครบยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดคร่าว ๆ นะครับ นี่จอดเทียบให้ดูเลยนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ ดูจากระยะแบบนี้นะครับ ทุกอย่างจะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ดูเลยนะครับ บังโคลนหลังนะครับ จุดบังโคลนหลังนะครับ แล้วก็ล้อหน้านะครับ เท่ากันนะครับ แต่ความสูงของเบาะนะครับ ตัว ADV จะสูงกว่านะครับ เพราะว่ามันจะออกแนวลุยๆนิดนึงนะครับ สีนะครับ ตัว PX เป็น PCX นะครับ เป็นสีดำน้ำตาลนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ส่วน ADV เป็นสีดำด้านนะครับ ล้อสีทองนะครับ นี่ ก็ตัว เอ ดี ADV นะครับ มันจะเชิดๆนิดนึงนะครับ เพราะมันจะออกแนวลุยๆนะครับ เพราะว่ายาง มันจะเป็นแบบ on off นะครับ สามารถวิ่งทางเรียบและทางฝุ่นได้นะครับ ตัวนี้ ก็เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ automatic ทั้งคู่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำทั้งคู่นะครับ ดิสเบรกหน้าหลัง แล้วก็ ABS นะครับ มีเบรกเบรกหน้าเบรกเดียวนะครับ ตัว ABS ทั้งคู่เลยนะครับ สเปค อ่ะ ดูขนาดล้อยางนิดนึงนะครับ ล้อก็ล้อหน้านะครับ เป็นขอบ สิบสี่ นะครับ ขนาดยางของ ADV หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ นะครับ ขอบ สิบสี่ เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ตัว ADV นะครับ ส่วน PCX นะเป็นของมิชลินนะครับ ขนาดยางก็ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ ก็ขนาดยางต่างกันนะครับแปดสิบกับเจ็ดสิบ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ มีสิทธิ์นะใกล้เคียงกันมากนะครับ วงล้อเท่ากันเลยนะครับ เอ บี เอส เหมือนกัน ใกล้เคียงกันมากนะครับ นี่ล้อสีทองมาให้นะครับ เอ ดี วี ส่วน พี ซี เอ็กซ์ เป็นล้อสีดำนะครับจานดิสเบรกหน้า ตัว เอ ดี วี เป็นแบบเวฟดิสนะครับระบายความร้อนดีมากนะครับเบรกได้แบบนึบ นี่ปั๊มเบรกก็เหมือนกันเลยนะครับมีสองลูกสูบทั้งคู่เลยนะครับ เอ บี เอส มีหน้าด้ามีล้อหน้าล้อเดียวนะครับล้อหลังเป็น เบรกธรรมดานะครับไม่มี เอ บี เอส แต่เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ อ่าล้อหลังถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ได้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้ นี่เห็นไหม สวิงอาร์มใช้ได้ไหมนะครับแต่ดูตำแหน่งนิดนึงนะครับ ก็ถ้าไม่ ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไม่ชัดยังไง ถามว่าใกล้เคียงกันเลยมากเลยนะครับ อืมไม่ได้หรอกครับไม่ได้ เพราะว่าตัว เอ ดี วี มันจะเชิดนะครับท่อมันจะเชิดขึ้นนะครับนี่ตำแหน่งยึดท่อมันจะไม่ มันจะเชิดขึ้นมากนะครับตัว พี ซี เอ็กซ์ มันจะต่ำๆนิดนึง แต่เป็นดิสหลังทั้งคู่เลยนะครับ โช้คหลังนะครับตัว เอ ดี วี เป็นของโชว่านะครับเป็นแบบ sub tank นะครับ ส่วน พี ซี เอ็กซ์ ก็จะเป็นแบบนี้เป็น สีดำเงานะครับ ก็ระบบไฟทั้งหมดเลยเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมี smart key มาให้ทั้งคู่นะครับ ส่วนตัว smart key นะครับตัว เอ ดี วี นะครับเป็นแบบเป็นแบบ พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ จะมีมา รีโมทจะเป็นแบบสามปุ่มนะครับ ส่วน พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับจะเป็นรีโมทแบบสองปุ่มนะครับ ก็วิธีใช้นะครับลอง ลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมแล้วกันนะครับผมมี ผมมีบอกอยู่นะครับวิธีใช้รีโมทนะครับ นี่อันนี้ เอ ดี วี นะ ยังใช้สามปุ่มอยู่นะครับ ส่วน พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ใช้สองปุ่มเหมือนพวกสกูปปี้นะครับ แล้วก็จะมีรหัสมาให้ทุกคัน รหัสตัวนี้สำคัญมากนะครับเวลา เราทำรีโมทหายนะครับเราสามารถสตาร์ทเครื่องอะไรได้หมดเลยนะนะครับอยากให้ทุกท่านถ่ายรูปไว้นะครับ ในมือถือก็ยังดีนะครับเวลามันหายแล้วมันจะยากนะครับ แต่ถ้ารีโมทมันหายจริงๆนะครับเราสามารถสตาร์ทเครื่องโดยรหัส กับแผ่นสีขาวๆนี้ได้นะครับ ให้เราถ่ายรูปไว้นิดนึงครับ เพื่อป้องกัน อ่ากรณีฉุกเฉินนะครับ ไม่อยากให้หายหรอกนะครับ แต่อยากให้ถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ ตัว เอ ดี วี เป็นแบบชาร์จแบบ รุ่นเก่านะครับ ดู เป็นเหมือนรถยนต์นะครับ ต้องหาตัวต่อมาสิต่อเสียบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วน PCX หนึ่งหกศูนย์ เป็น Type C มาให้เลย ดู เล็กมากนะครับ นี่มีที่เก็บเหมือนกันนะครับทั้งคู่ แฮนด์ก็ต่างกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นจะออกออกลุยๆนิดนึงนะครับ มันจะเป็นทรงกว้างๆนะครับ ออก กว้างนิดนึงนะครับ ส่วน PCX ก็จะอย่างนี้ แนว ทางเรียบนะครับ หล่อๆเท่ๆนะครับ ตัวกุญแจก็คล้ายกันเลยนะครับ ตัวเตาแก๊สตัวเนี้ย ใช้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ ตัว เอ ดี วี จะมีบอกอุณหภูมินะครับ อากาศ ข้างนอกรถด้วยนะครับ ว่าอากาศ นอกตัวรถนะครับว่าอยู่เท่าไหร่นะครับ บอก ทิปมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ไฟเครื่องยนต์ไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับ อยู่ด้านล่างอีกอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ส่วน PCX จะเป็นแบบ มาหน้าจอเดียวกันหมดทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ แต่ใจจริงๆเลยอ่ะอยากให้ดูราคาซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเห็นราคามาเท่ากันก็เลย มาพูดคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ทุกท่านตัดสินใจดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดเบาะดูนิดนึงนะครับ ว่าเปิดได้ไหม โอ้เขาล็อกแล้วนะครับไม่ได้ อ่ะตัวนี้เปิดได้นะครับ PCX นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัว เอ วี อยู่ สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ เอ ดี วี เปลืองกว่านะครับ ได้บอกก็ประมาณนี้นะครับ มี สมุดรับประกัน มีเครื่องมือมาให้นะครับ กล่องยูบ็อกอย่างใหญ่มากนะครับ เห็นคำว่า เอ ดี วี ไหมครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ ส่วน PCX เป็นสี เงินแบบชุบๆนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็หลายๆท่านคงเห็นแล้วล่ะนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะมาเทียบราคาดูเฉยๆนะครับ ก็เลยพูดให้ทุกท่านนะครับ ตัดสินใจดูนะครับ อยากได้แนวแบบลุยๆ หรือแบบ ทางเรียบนะครับ ราคานะครับดู เก้าเก้านะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ PCX ก็เก้าเก้านะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ มีทั้งหมดสองสีนะครับ ดำน้ำตาลกับแดงน้ำตาลนะครับ ส่วน เอ ดี วี มีทั้งหมดสี่สีนะครับ มีเทา ล้อดำ แดง ล้อดำ แล้วก็ ดำล้อทองนะครับ แล้วก็ขาวล้อทองนะครับ นี่มีทั้งหมดสี่สีนะครับ ให้เลือกนะครับ ชอบแนวไหนสีไหนก็ตัดสินใจเอานะครับ ตารางการผ่อนผมบอกเลยว่าเท่ากัน อืมไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากัน แต่เงินดาวพอๆกันเลยนะครับ อ่ะไล่ไปเลยดีกว่า อันนี้ดาวล้าน ใช้เงินประมาณสามหมื่นห้านะครับ ส่งสี่พันสี่ห้าสิบสิบแปดงวดนะครับสามพันห้าหกสิบยี่สิบสี่งวดสองพันหกเจ็ดสิบสามสิบหกงวดนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ว่าสิบแปดงวด อ๋อ อันนี้มันสิบสองงวด โทษทีครับ ผมดูผิดนะครับสามสิบหกงวดส่งเท่ากันนะครับสองพันหกเจ็ดสิบนะครับ อ๋อ เอ ดี วี ไม่มีสิบสองงวดนะครับ มีสิบแปดงวดไปเลยนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ นี่ใกล้เคียงกันครับ ส่งใกล้เคียงกัน เพราะว่าราคามันเท่ากันนะครับสามพันห้าห้าสิบ สามพันห้าสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบหกงวดใช้ใช้เงินดาวหมื่นหกนะครับ ก็เงินดาว หกพันก็ สี่พันหนึ่งสามสิบนะครับ พอๆกันเลยนะครับ พอๆกัน นี่ ของแถม เสื้อหมวกนะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองนะครับทรงเกษตรยนต์นะครับ Honda นะครับ อันนี้คืออยู่ที่โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ อยู่อำเภอในเมืองเลยนะครับ ก็ตัดสินใจแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น เอ บี เอส ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วแต่ แนวของทุกท่านแล้วกันนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ กดหนึ่งนะครับ เอา เอ ดี วี ดีกว่านะครับ กดสองเอา pcx หนึ่งหกศูนย์นะครับ ชอบแนวไหน คอมเมนต์ได้ครับ นี่ดูรอบๆไปเลยนะครับ
Whatever it takes to get there. No, I won't drop
หลายๆท่าน ใช้ไปอ่าเดี๋ยวถามนิดนึงนะครับ หลายๆท่านนะครับ ซื้อ pcx หนึ่งหกศูนย์ ไปแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับ ช่วยช่วย บอกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับว่า ท่านซื้อไปแล้วนะครับ เจอปัญหาหรือยังนะครับ หรือว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ว่าถูกใจนะครับ ก็คอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ คนที่อยากได้อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม